มาวิเคราะห์ทองต่อนะครับในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า ธันวา วันสุดท้ายของปีนะฮะในการเทรด Forex เมื่อวานมีการเทลงมานะ สีแดงเลยนะครับ แท่ง day นะฮะ จากที่ลงมาตอนนี้นะฮะ สี่ชั่วโมงยังไม่เปลี่ยนเทรนด์เนาะ มีแนวรับแนว demand zone ที่ สองศูนย์หกหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวตีกรอบให้ โซนนี้นะฮะ แล้วจะไปทางไหนนะฮะ ยังคงมองขึ้นอยู่แต่ว่าเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อ ทีเนี้ยมันจะย่อเนี่ยถึงตรงไหน มันอาจจะถึงตรงนี้นะครับ ถึงตรงนี้ ไม่ก็ลงมาตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอิงกับแนวรับตรงนี้ก่อน แนวรับแรกตรงนี้ แนวรับสองตรงนี้ ห้าสี่ นะครับ ก็ตีกรอบเหมือนเดิมอย่างที่เมื่อวานนะครับ โอเค นี่คือกรอบนี้ ส่วนเราจะรอ time frame หนึ่งชั่วโมงในการปรับเป็นขาขึ้นนะครับ ก็เหมือนจังหวะนี้เปรียบปรับเป็นขาขึ้นนะครับ เหมือนจังหวะนี้ปรับเป็นขาขึ้น เพราะฉะนั้นตอนนี้หนึ่งชั่วโมงยังเป็นเทรนลงอยู่ เทรนลงนะครับ ทำ low เอาใหม่ มันยังลงอยู่เนาะ รอชั่วโมงทำ high ที่สูงขึ้น ทำ low ที่สูงขึ้น แล้วค่อย buy นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ยัง sell อยู่ หมายถึงว่าหนึ่งชั่วโมงนะยัง sell อยู่ เพราะฉะนั้น คือผมก็ยังมอง buy นั่นแหละ แต่ว่าเราสามารถเล่นสั้นๆ sell ได้ในการเด้งขึ้นแล้วลงเด้งขึ้นแล้วลงแบบนี้ จนกว่ามันจะทะลุ high ของตัวเองนะครับ ทะลุ high ของตัวเอง ผมยังเน้น buy เนาะ ถ้าเราจะเอาแบบชัวร์จริงๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันก็ลงมาในโซนที่เป็นใกล้แนวรับสำคัญแล้วนะครับ อ่ะ โซนนี้ แต่อย่างที่บอกรอหนึ่งชั่วโมง เปลี่ยนเป็น เป็นเทรนขึ้น แล้วค่อย buy นะครับสำหรับทอง โอเค ปีนี้ก็วันสุดท้ายก็จบประมาณนี้นะครับ